ก็ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็จะมีในส่วนของเลขวิ่งบนล่าง สองตัวมาตัวนะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทางช่องของอาจารย์ลุงนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของชุดตัวเลขแล้วก็ วิธีการทำนะครับขออ่านคำเตือนก่อนนะครับนิดนึงนะฮะ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนล่างนะฮะ ในส่วนของชุดนี้ได้นำเสนอไปแล้วนะเดี๋ยว ชุดนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเลขวิ่งบนล่างนะครับ ก็สองตัวมาตัวนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ประมาณสักสิบงวดนะครับ เอฟ ซี สามารถนำไปคิดย้อนหลังดูได้นะครับหรือว่า จะนำไปใช้งานในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผมจะใช้ในตำแหน่งของหลัก หลักสิบของ สองตัวล่างนะครับ บวกสองนะฮะ แล้วก็ใช้ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับสอง ของสองตัวล่างนะครับบวกหนึ่งนะครับเพื่อหาในตำแหน่งของเลขเด่นเลขวิ่งบนล่าง ของงวดถัดไปนะครับ อ่าอย่างตัวนี้นะครับก็เก้า บวกสองนะครับก็เป็นสิบเอ็ดนะฮะ เก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์นะครับ เลขที่ออกก็คือสอง เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า อันนี้ก็เข้าไปที่ล่างนะครับ เป็นเลขวิ่งสองตัวมาตัวนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดสองสูตรนะครับเพื่อประกบกันนะครับเพื่อหาเลขวิ่ง งวดถัดไปนะครับ ก็ศูนย์บวกสองได้สอง เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ งวดนี้เข้าทั้งสองสูตรเลยนะครับ เข้าทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ งวดถัดไปนะครับสามบวกสองเป็นห้า ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ ก็จะได้เลขวิ่งก็คือห้ากับหนึ่งนะครับ งวดถัดงวดที่ออกนะครับก็คือหกศูนย์ห้าล่างหนึ่งหกนะครับงวดนี้ก็ เข้าทั้งบนและล่างนะครับในส่วนของเลขวิ่ง งวดถัดไปนะครับก็จะใช้ตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับบวกสองเป็นห้านะครับ หลักหน่วยล่างบวกหนึ่งเป็นหกเป็นเจ็ดนะครับ ก็จะได้สามกับเจ็ดเป็นเลข วิ่งบนล่างนะครับงวดนี้ออกไปที่ สูตรที่หนึ่งครับบนนะครับเข้าไปที่บน งวดถัดไปนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบบวกสองก็คือหกบวกสองเป็นแปด สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับงวดนี้เข้าในส่วนของ สูตรที่สองครับ พอบนออกห้า สี่ห้าสามนะครับ งวดถัดไปนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ ก็จะได้เลขวิ่งสามและสองนะฮะ งวดนี้เข้าในตำแหน่งของสูตรที่สองนะครับ งวดถัดไปนะครับหก บวกสองเป็นแปดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด งวดนี้เลขเขาชนกันนะฮะก็คือทั้งสองสูตรได้เลขแปดเลยครับ งวดนี้ก็ออกสี่ เจ็ด แปดก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับถูกไปที่บน เรามาดูถัดไปเลยนะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับบวกสองก็คือเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับวิ่งงวดนี้ก็คือเลขหนึ่งและก็เลขสองนะฮะ งวดนี้ที่ออกก็คือแปด หนึ่ง สองบนนะครับก็ เข้าทั้งสองสูตรนะครับ ชุดเลขวิ่งชุดนี้เราจะใช้ทั้งสองสูตรนะครับแล้วก็มาประกบกันนะครับเพื่อหาเลขเด่นนะครับ เรามาดูงวดต่อไปนะครับงวดนี้ก็ใช้ตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับสี่บวกสองเท่ากับหกนะครับ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะครับเลขวิ่งงวดนี้ก็คือหก เจ็ดนะครับ ก็ออกไปที่ ล่างนะครับ เรามาดูงวดปัจจุบันเลยนะครับงวดของวันที่ สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งของเลขหลักสิบ ล่างนะครับบวกสอง หกบวกสองเท่ากับแปดนะครับ แล้วก็หลักหน่วย ล่างนะครับบวกหนึ่งนะครับ หกบวกหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดนะครับ เลขวิ่งของงวดวันที่ สิบหกตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเลขวิ่งบนล่างก็คือได้เลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถลองนำไปใช้งานดูนะครับหรือว่าจะนำสูตรนี้ไปคิดต่อนะครับต่อยอดก็ได้นะครับ พอสถิติที่ผมก็ทำให้ดูก็เข้ามาทั้งหมดสิบงวด เก้างวดติดนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับในส่วนของวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่งบนล่างชุดนี้เขาจะยัง เดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็ในส่วนของ เอฟ ซี นะครับ ที่คอยในส่วนของชุดสรุปของชุดมหาโชคนะครับผมก็ ก็จะลงให้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของชุดมหาโชค ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับผมก็จะทำเป็นในส่วนของชุดสรุปนะครับให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ทางไลน์นะครับก็ประมาณวันถึงสองวันก็จะลงให้กับ เอฟ ซี ทางไลน์นะครับ ส่วนวันปกติช่วงนี้ก็จะลงเป็นเลขในส่วนของสูตรหวยแต่ละสูตร มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเลขวิ่งบนล่าง สองตัวมาตัวนะครับ นำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับก็เลขวิ่งของงวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้วิ่งไปที่เลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดนะครับ มาได้ทั้งในตำแหน่งหลัก บนแล้วก็ล่างของงวดวันที่สิบหกตุลานะครับ เอฟ ซี ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ